เอาครับผลสรุปวันนี้เราก็ได้ไม่เยอะนะครับ ได้สักประมาณ โลน่าจะได้ ไม่ค่อยเข้าครับ นี่ครับเหยื่อดักกุ้งของเรา แล้วก็อาหารปลาดุก แช่น้ำ แช่น้ำให้มันนั่นก่อนนะครับ ที่ขาวๆนี่คือขนมปังนะครับ ขนมปัง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าว่าจะมาหรือเปล่า ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลุยสไตล์ลูกทุ่งนะครับ จากไม่ได้ทำคลิปไปหลายวันนะครับวันนี้เราก็มาทำคลิปกันสักหน่อยดักกุ้งครับ เรามาดักกุ้งครับหมายก็คือข้างหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับ หมายก็ตรงนี้แหละครับ หมายก็นี่ครับ ที่เดิมเรานี่แหละครับ ไปชมกันเลยครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า วันนี้เรามาดักครับไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว หลังที่สามเลยครับ สามหลังแล้ว นะครับเราก็ดักสี่หลังแล้วครับ เดี๋ยวเราคอยมาลุ้นกันตอน นู้นเลยก็ครับ ตอนเรามาเก็บดีกว่า ตอนดักไม่มีอะไรให้ดูครับ ไม่ค่อยได้ลุ้นครับ ครับก็สวัสดีครับมาพบกันยามเช้าครับกับการมาดูกับดักกุ้งของเรา อีกเช่นเคย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นหมายเดิมที่เรามาดักประจำครับ เราลองไปดูครับ ไปกันเลยครับบรรยากาศยามเช้า เช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เหยื่อหมดเลยครับ ไม่ค่อยเข้าครับ ตอนผมมาดักตอนแรกเข้าดีอยู่นะครับ หรือว่าเขามาหากินกันบ่อยก็ไม่รู้ ก็ไม่ค่อยเจอตัวเลย ไปไปหลังต่อไปเรา นู่นนะครับอีกหลังหนึ่งของเรา ชมกันสิ ว่าจะเป็นยังไง สงสัยเขามาหาหมดแล้ว หากินทุกวันนี่ก็ฝืดเคือง สามหลังแล้วยังได้กุ้งไม่เท่าไหร่เลย โอ้ แย่แย่ สี่หลังละ อีกหลังครับ ที่เป็นแต่หอยตะมั่ง โอ้ ตายตาย ไม่หมานแล้วครับวันนี้ เราไปดูตอนกู้เสร็จเลยครับ โอ้วันนี้ไม่หมานเลยครับ ไม่ค่อยได้ครับ โอ้ ตายตายตาย ว่าเหยื่อเราไม่ดี เหลืออีกสี่หลังครับรอติดตามชมครับ วันนี้ไม่ค่อยได้เลย เราต้องไปหมายใหม่อีกแล้วครับท่าน เป็นกับเรามาดักบ่อยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ เหลืออีกสี่หลัง เราชมกันเลย หากินทุกวันนี้ก็เหนื่อยเหลือเกิน โอ้ย ไม่พอได้อยู่ได้กิน เอาครับผลสรุปวันนี้เราก็ได้ไม่เยอะนะครับ ได้สักประมาณ โลน่าจะได้ ไม่ค่อยเข้าครับเราต้องหาหมายใหม่อีกแล้ว เพราะว่าได้ไม่เยอะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับ นี่ครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา